หัวข้อ ทุกข์เหลือแค่ฝุ่นติดปลายเล็บ การคิดแบบพระโสดาบัน 1. ไม่คิดว่าสุขทุกข์มาจากผู้อื่นหรือตนทำ 2. คิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เพียงแค่นี้ก็สามารถขยายความคิดที่ดีงามได้มากมาย และขจัดความคิดร้ายที่ก่อทุกข์ใจออกไปเป็นภูเขา การคิดว่าทุกข์ไม่ได้มาจากผู้อื่นหรือตน จะทำให้ไม่ต้องโกรธ เกลียด อิจฉา ละโมบ ข่มเหง หรือเบียดเบียนใคร และไม่ต้องแก้ปัญหาด้วยของมึนเมา หรือลงโทษตัวเองให้ซึมเศร้าท้อแท้ หมดหวัง เมื่อไม่โกรธ เกลียด สมองย่อมปลอดโปร่ง จิตใจแจ่มใส สมาธิย่อมตั้งมั่นง่าย ถึงพร้อมด้วยความงอกงามแห่งปัญญาอันดีงามยิ่งขึ้นไป ทดลองพิจารณาดูซิว่า ชีวิตที่ไม่มีความโกรธเกลียด น่าจะมีความสุขสักแค่ไหน พระพุทธองค์ตรัสว่า ทุกข์ของพระโสดาบันหายไปเป็นพื้นปฐพี เหลือแค่ฝุ่นติดปลายเล็บ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้ ข้างไหนมากกว่ากัน อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิ รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ทุกข์ของท่านล้วนสิ้นไปแล้ว หมดไปแล้ว ย่อมมีมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย เมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้ว หมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้ เปรียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งกาลภาค นั่นคือ ความทุกข์ของพระโสดาบันผู้สัตตคตุปรมะ คือเกิดไม่เกิน7ชาติ ผู้เห็นชัดตามเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ในท้ายที่สุดนี้ ผู้ปฏิบัติไม่ต้องกังวลว่าใครเป็นพระโสดาบันหรือไม่ใช่ สิ่งสำคัญอยู่ที่ผลลัพธ์ภายใน ว่าทุกข์หรือความเศร้าหมองในใจนั้นลดน้อยลงเพียงใด โดยไม่ต้องกังวลว่าเราได้เป็นอะไรหรือยัง เพราะการนำป้ายมาแขวนคอหงส์ว่ามันเป็นหงส์หรือผู้คนจะเรียกมันว่าห่าน มันก็หารู้เรื่องด้วยไม่ ฉันใดก็ฉันนั้น การพะวงกับเรื่องตัวตนว่าเราได้เป็นพระโสดาบันหรือเปล่า ย่อมไม่ใช่หนทางแห่งการละสักกายทิฏฐิ หากผู้ปฏิบัติเข้าใจและเห็นได้ด้วยตนเองดังนี้แล้ว ไม่ควรเรียกร้องผลลัพธ์ แต่จงสร้างเหตุอย่างถูกวิธี เพียงแค่ไม่คิดว่าสุขทุกข์มาจากตนและผู้อื่นทำ เพียงคิดและประพฤติได้เช่นนั้นจริง ชีวิตจะพ้นจากความโกรธเกลียด หรือพ้นทุกข์ไปเป็นมหาปฐพี และฉลาดที่จะสร้างผัสสะภายใน จากเจตนาที่ดีมีความสุข แค่นี้ก็เอิบอิ่มฉ่ำเย็นเป็นสุขแล้ว หัวข้อปิดท้ายเล่ม สรุป การคิดแบบพระโสดาบันมีสองอย่างคือ 1. สิ่งที่ไม่ควรคิด คือไม่คิดว่าสุขทุกข์มาจากตนหรือผู้อื่นทำ 2. สิ่งที่ควรคิด คือ เราต้องการพ้นทุกข์ มีสุข ผู้อื่นก็ต้องการเช่นนั้น เป็นการคิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา และคิดด้วยความเห็นอกเห็นใจ มีเมตตาต่อกัน ด้วยกาย วาจา ใจ ผลที่ได้รับคือมีศีลสมบูรณ์ พ้นเวรภัยจากอบาย ได้ความสุขในปัจจุบันทั้งต่อตนเอง ส่วนรวม และได้ความสุขในอนาคต หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้ จะได้ส่งต่อไปสู่ใจอันเป็นที่รัก ให้ได้รับความสุขไปตลอดกาลนาน ไม่ว่าฉันจะอยู่หรือจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม เมื่อใดที่เข้าถึงการคิดแบบพระโสดาบันได้ ย่อมเป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา คือปิดอบายภูมิถาวร มีแต่สุคติภูมิเท่านั้น กำลังเดินไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างถาวร เป็นผู้เที่ยงแท้ ต่ออมตะสุขในเบื้องหน้า คือพระนิพพาน